revo หลังๆชักกงกงเหมือนกันนะครับไม่พบกุญยานไม่ใช่กุญสัญญาณครับสัญญาณกุญแจกรุณาตรวจสอบตำแหน่งกุญแจมันก็อยู่ในกระเป๋าตัวเนี่ยอันนี้วางใกล้ๆแล้วเอาล่อไปแล้ว ล่อไปแล้ว ยังไงเนี่ย ไม่พบได้ไงเนี่ยอยู่เนี่ย หลังๆนี่ชักกงกงแล้วเว้ย ลองดับเครื่อง ลองดับเครื่อง ลองสตาร์ทใหม่กงกงอยู่เปล่า เหยียบแล้ว อย่าทำให้ตื่นเต้นสิครับ โอ้โหนี่ กุญแจอยู่นี่ โอ้นี่ตื่นเต้นเลยนะครับตื่นเต้นเลยครับไม่ติดนะครับ ผมมีกุญแจอีกชุดหนึ่งนะครับ พกไว้ให้ภรรยาพกไว้ลองดูสิ เอาละเดี๋ยว ชุดนั้นจะต้องไปสังคายนาว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับเป็นที่แบตเตอรี่หรือเปล่า ชักลืมแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่อันไหนนะครับดีวันนี้พกมา2ชุดเดี๋ยวไปไล่หาดูนะครับ อันนี้พกไว้ นี่ครับกุญแจ อยู่หน้าเซเว่นพอดีเลยครับเดี๋ยวผมจะลองแกะเลยนะ เพราะว่าจะได้เห็นว่าแบตเตอรี่ผมเป็นยังไงนะครับตัวนี้ แกะมาก็เจอแบตเตอรี่อย่างนี้ครับ คราวนี้เราก็ต้องหาในรุ่นนี้ให้ได้นะครับที่รหัสเดียวกันนี่ครับ เวลาเราซื้อเราต้องซื้อรหัสเดียวกันนะครับต้องให้ได้รหัสนี้นะครับ ต้องเป๊ะเลยนะครับ เราต้องซื้อรหัสเดียวกันนะครับมันจะมีรหัสเดียวกันนี่นะครับคุณต้องดูให้ได้นะครับว่ารหัสอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูครับ เปลี่ยนถ่านเสร็จเรียบร้อยลองเลยนะครับ ลองสตาร์ทเลยครับผมเอากุญแจอีกชุดหนึ่งออกไปห่างๆแล้วนะครับให้ภรรยาถือไว้ หน้าร้านไกลๆ10 กว่าเมตรนู่น ลองอันนี้กันดูครับ ถ่านหมด ถ่านหมด โอเคนะ